โน่ได้บ่แม่น
ท็อปเอาสนิทรถแม่นี่ ลงนะ
มันบ่ได้เรียก
เนาะ
มาบนเฮือนเลยเนาะเอาเนี่ยเนาะ
เอาท็อปแม่นี่
มาเบิดกุฏิเว้ย เสียไปเสียมานี่ส่งเสียก็ส่งส่ง ลงลงไอ้จั่วมัน นี่เป็นตำนานแล้ว
ไอ้จั่วมันหลายคนมันหลงหรือว่ามัน
เออเดี๋ยวเชียร์ให้เดี๋ยวเชียร์ให้ เห็นบอกฝีปากดีให้บ่ให้เชียร์เลย
โอ้ยเปลี่ยนเพลงละเบิร์นบักดีๆเมื่อกี้นะ เอาเพลงเบิร์นเกือบไปเปลี่ยนเพลงแล้วลูกเฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนเพลงแล้ว เบิร์นมาลูก
เอาป่านหางเบา
หนึ่งสอง
โอ้ย
สามสี่มาสามสี่มาลูกสามสี่มา สามสี่มา ไว้สามสี่ห้าหกมาห้าหกมาห้าหกมาลูก
มัน
ห้าหกมา ห้าหกมา โอ้โห
แค่ดอก
เสียดายสี่ดอกทีมขันที่หนึ่ง
โอ้สัวตายอะ
คุณนะ คันแรกตั้งตัวไม่ทันเลย อ่าเบิร์นนะ
เอ้ยอย่าไปเบ้าเขานะได้เจ็ดดอกกันยังกันนั้นอยู่เนาะ
รอบซีง ขอเพ่น
เออได้เยอะนี่นะนี่รถได้เยอะนี่นะ
รายการที่สอง เบิร์น
สองไม้ไว้สกาสองไม้ไว้สองไม้ไว้สกาสองไว้เฮ้ยสกา
เบิร์น
โอ้ยบลมบลม
สามไม้ไว้สามไม้ไว้สกาสามไม้ไว้ สามไม้ไว้เฮ้ยสามมาสกา
เบิร์น
สี่มา สกาไป
เบิร์น
ดอก
แสนแสน แสน
โอ้ย
แสนสองสามลูกแสนแสน
เบิร์น
แสนแสน
นานนาน สองดอกแล้ว
สามมาเย่ เย่สามมา สามสี่มาเย่เย่สี่สองเลย
โอ้ยเบิร์นก่อนขัน สองตัวแล้ว มาลงมาเบิร์นมาเบิร์นมาหนึ่งสองสามสี่มาสามสี่มาลูก สามสี่มา สามสี่มาสามสี่ห้าหกมาห้าหกมาห้าหกมาลูก ห้าหกมาเฮ้ย ห้าหกเจ็ดแปดมาโอ้โห หนึ่ง สองมาลูก สองสาม สี่ห้ามาสี่ห้ามาลูกสี่ห้า หกเจ็ดมาหกเจ็ดเอาหกเจ็ดมาลูก
ห้าสาม
เล็ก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 หนึ่งเล็ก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 
สองหนึ่ง
เบิ้ลสอง
เล็ก เล็ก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  สองก็ลูกเล็ก เล็ก
เบิ้ลสอง
เล็กสองเล็กเล็ก
สองศูนย์
ถอยไกลๆเลยน้อง
แต่เมื่อกี้บอกว่าซองแล้วไม่ได้เอิ้นอ่าแม่ดำ
หนึ่งสอง
สองสองหนึ่ง
สามสี่มาสามสี่มาลูก สามสี่มา สามสี่ห้าหกมาห้าหกมาห้าหกมาลูก ห้าหกมา ห้าหกมา ห้าหกมาห้า หกมาหกมาหกมาเอาโน่เจี๊ยนะเจี๊ยเจี๊ยตัวนอกนะโน่
เดี๋ยวจดตัว